ผมร่วงมาอีกแล้วเป็นโรคหรือเปล่า
เริ่มร่วงคิดว่าไม่หายอย่างเดียว
ผมร่วงผมบางเรียกว่าหัวล้านได้เลย
มันขึ้นครับผมก็เลย นั่นแหละมันได้ผลเพราะผมใช้จริงนี่ผมไม่ได้มารีทัชผมตัวผมเองเนี่ยมันขึ้นจริงๆครับ
ประมาณเดือนหนึ่งผมเริ่มขึ้นจากเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
ประมาณนี้ครึ่งนิ้วฝ่าๆแล้วก็มาจะประมาณนิ้วหนึ่งแล้วใช้โทนิกเนี่ยผมยาวเร็วมากเลยค่ะยาว
ครับผม
ผมร่วงผมบางหัวล้านแก้ปัญหาได้แล้วเลนแชมพูฮาวิล่าใช้มาสักระยะแล้วผมก็เส้นเล็กการหลุดร่วงก็เลยจะค่อนข้างเยอะพอได้หยิบตัวฮาวิล่ามาใช้แล้วอัตราการหลุดร่วงลดลงแทบจะไม่หลุดร่วงเลยเหมือนนับเส้นได้เลย